พิมวันนี้ผมว่าผมจะลองมาเป็นพิธีกรอนะ่ะพี่ลองดูให้หน่อยว่ปะผมจะเริ่มแบบสัมภาษณ์คนก่อนงั <c oughs> ้นผมขอเริ่มพี่อนะ <Okay. S 1> เอบอ,อา่าลองดูงั้นผมขอถามคุณว่าว่าเจ็บได้ไหมครับอันนี้คือซ้อมเป็นพิธีกรใช่ใช่ใชอ,าอาจจะยางนะ <c oughs> <c oughs> I want to be the best in the game. She takes me for a ride everywhere I go. She's running hot. I'm having lots of fun. I'll introduce you. She's my, holiday, my son. Some people live <laughs> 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 yeah, Oh, I am โค er ้งคำนับให้ผมโค้งคำนับไปเลยเออขอเสียงจี๊ดต่างๆให้ปนสนั่นความดีเอปังสมชื่อนะโอ้ ้วยชิชนกนอ,อยู่บูเดซิปเ<ะ>ป่าไม่มียอมนะนี่ระหว่างสิวเซอร์กับน,อน้องคัทนะครับ <S 2> <S 2> <S 2> เป็นท <S <S ั้ทงทีมทัพพิบูลได้สงปมันต้องเป็นของผมงแล้วล <S 2> <S 2> เอ้ S <S เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเพราะว่าตัวแทนนักกีฬาเราแต่ละคนที่ลงมาเนี่ยคือแบบไม่ธรรมาดาเช่นเดียวกันถูกต้องครับเราจะยังไม่บอกใช่ไหมว่าใครแข่งบ้างยังไม่บอกยังไม่บอกตอนนี้<อ>เดี๋ยวเราให้เขาเปิดตัวมาทีละคนแลวเดี๋ยวเราค่อยประกาศชื่อเัวอีกทีนึงว่าแบบใครลงแข่งบ้างใีงานนี้ได้ครับผมเดี๋ยวเรากลับไปหานี่นะทีพมพต่างาพของเรานทีมตางาเรายังอยู่ดีนมตอนนี้ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่ เห็นความชุลมุนชุลตุมแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โหอยากถามน้องๆว่าหายใจกันทางไหนกัเมื่อกี้โอ้โหเหมือนเป็นกีฬาแบบเฮฮานะพี่โดนเหมือนแบบว่าเอาหนุกหนานะแต่ห้านีคุณจะถูกคัดออกจากเกมันทีอ่าเข้าใจได้ฮะไม่เข้าใจได้ว่าไม่เลิไม่เข้าใจนะพี่ไม่ต้องบอกเลยว่านีไม่เคยกูว่าป็นแฟ เข้าใจกติกาแน่อ่าที่เปิดเราก็ลังโดนแกล้งอยู่ไงไม่อันเนี้ยแฟนๆเข้าใจกติกาแต่ไม่เข้าใจเราสองคนใช่ถ้าเราแต่งตัวให้พูดลำบากนี้ทำไมใช่ได้เข้ากับกิจกรรมไงโอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องเล่นด้ไหมเราไม่เล่นเราไม่เล่นอ๋อเราเชียร์ได้เชียร์พอโอเคแคนด์เได้ไปห้าลูกห้าคะแนนอ่าส่วนซันนี่บลูครับทำไปได้ทั้งหมดห้าลูกห้าคะแนนใช่เหรอเอามีสิบลูกไหมห้าห้าไหมอ๋อแอบว่าแอบตลกคือครับ ทีมของคุณทิงฮันเดอร์อยู่แดนผมเยอะมากถูกรับคาตัวซึ่งโดนหัดตัวออตัว <laughs> Thank you. to the city streets. We begin to feel the fire.